وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وبعد باب في ميراث المطلقة วันนี้เราเรียนกันเรื่องบทที่ว่าด้วยกับเรื่องมรดกของ ผู้หญิงที่ถูกหย่า อัลมุตัลละกะห์ มาจากคำว่าตะลากุนภาษาอาหรับคำว่าหย่าก็คือว่าตะลากนะครับ แล้วก็อัลมุตัลละกะห์มาจากคำว่า เป็นมุตัลละกะห์เป็นมุอันนัสนะเป็นเพศหญิงของคำว่ามุตัลลักนะ เป็นอิสมุลมาฟูล ก็คือแปลว่าผู้หญิงที่ถูกหย่านะ เชคฟาวซานบอกว่ามินัลมะอลูมิอันนะอักดัซซาวจียะติฮุวะมิมมาญะอะละฮุลลอฮุซะบะบันมินอัสบาบิลอิธนะ เป็นที่ทราบกันดีว่าการทำอากัดนิกะห์นะครับหรือว่าการ ทำ พิธี สมรสนะครับ นั้นเป็น ส่วนหนึ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เป็นสาเหตุแห่งการ รับมรดก ก็คือนอกเหนือจากความสัมพันธ์สายเครือญาติแล้วเนี่ยครับ มันก็มี อย่างที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเลยว่าสาเหตุแห่งการรับมรดกมันก็จะมี สามช่องทางด้วยกันช่องทางที่หนึ่งเลยก็คือส่วนมากเลยก็คือเรื่องของ ความสัมพันธ์สายเครือญาติหรือว่าการสืบสายโลหิต ทางที่สองก็คือการสมรสนะครับ ส่วนทางที่สามก็คือ เรื่องของการเป็นอะไรครับ ความสัมพันธ์ทางด้านการเป็นนายทาสนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่มีอยู่ในอดีตนะครับ เขาบอกว่าอีกวิธีการหนึ่งเนี่ย หรืออีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้มีสิทธิ์รับมรดกก็คือ ความเป็นสามีภรรยาหรือการสมรสเพราะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้นะใน ซูเราะตุนนิสาอายะที่12ว่าวะละกุมนิศฟุมาตะรกะอัซวาจุกุมอิลลัมยะกุลละฮุนนะวะลัด ฟะอินกานะละฮุนนะวะลัดุนฟะละกุมุรรุบุมิมมาตะรักนะ มินบะอดิวะซียะติยูซีนบิฮาเอาดัยน วะละฮุนนะรุบุมิมมาตะรักตุมอิลลัมยะกุลละกุมวะลัด ฟะอินกานะละกุมวะลัดุนฟะละฮุนนะซุมุนมิมมาตะรักตุม มินบะอดิวะซียะติตูซูนบิฮาเอาดัยน ความว่า และ สำหรับพวกเจ้านั้น จะได้1/2ของสิ่งที่ บรรดา ภรรยาของพวกเจ้านั้น ทิ้งเอาไว้ ถ้าหากว่าพวกนางไม่มีลูก แต่ถ้าหากว่าพวกนางมีลูก พวกเจ้าก็จะได้1/4จากสิ่งที่พวกนางได้ทิ้งเอาไว้ หลังจาก การสั่งเสียที่ นางได้สั่งเสียเอาไว้หรือหลังจาก การ ใช้จ่ายหนี้สินเรียบร้อยแล้ว และสำหรับพวกนางก็จะได้1/4จากสิ่งที่พวกเจ้าทิ้งเอาไว้ หากว่าพวกเจ้าไม่มีลูก แต่หากว่าพวกเจ้ามีลูกพวกนางก็จะได้1/8จากสิ่งที่พวกเจ้าได้ทิ้งไว้ให้หลังจาก ดำเนินการตามคำสั่งเสีย ที่พวกเจ้าได้สั่งเสียเอาไว้หรือหลังจากการ ใช้จ่ายหนี้สินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตราบใดที่ ความ เป็น คู่สมรสยังคงอยู่ การรับมรดกก็ยังคงอยู่ด้วย ถ้าไม่มี ตัวแปรที่จะมา เป็นอุปสรรคในการรับมรดก ตัวแปรก็อย่างที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นก็คืออะไรครับ การฆ่า เจ้ามรดกหรือ อะไรครับการเป็นคนละศาสนากัน หรือการเป็นทาสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มี อุปสรรคกีดขวางดังกล่าวนี้เนี่ยนะตราบใดที่ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรับมรดก แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ อากัดนิกาหรือ พันธะ ความเป็นคู่สมรสมันได้ขาดสะบั้นลงโดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราเรียกว่าตอลากบาอินนะครับ การหย่าที่ขาด ชัดเจนแล้ว เมื่อนั้นเนี่ย การรับมรดกระหว่างกันก็สิ้นสุดลงโดยปริยายเพราะว่า มันไม่มีสาเหตุที่จะมาเชื่อม ระหว่างบุคคลทั้งสองอีกต่อไปแล้ว ยกเว้นว่าในกรณีที่มันยังมี ความคลุมเครือบางประการ ที่ ทำให้การเป็น คู่สมรสนั้น ยังไม่ชัดเจนอันนี้เนี่ยก็จะไม่ห้ามในการที่จะมีสิทธิ์รับมรดก ก็คืออย่างเช่นในกรณีที่การหย่านั้นมันยังไม่สิ้นสุดโดย สมบูรณ์แบบนะครับ เมื่อนั้นเนี่ย การรับมรดกระหว่างสามีภรรยานั้นก็จะ ยังคงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ ขาดสะบั้นลงด้วยตราบใดที่ยังอยู่ใน อิดดะห์นะครับ ซึ่ง ตามที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่า ตลากรอญอีนะครับก็คือการหย่าร้างที่ยังมีสิทธิ์ที่จะ กลับมาคืนดีกันอยู่ ด้วยเหตุนี้เนี่ย จึงไม่แปลกที่บรรดานักฟุกฮะนักนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยได้ตั้งหัวข้อหรือตั้งชื่อบทหนึ่งในฟิก แล้วก็ให้ ชื่อมันว่ามีรอส อัลมุตัลละกะห์มรดกของ ผู้หญิงที่ถูกหย่านะครับ เพราะว่าคำว่าหย่าในอิสลามนั้นมันแบ่งออกเป็น สองชนิดก็คือบาตลากบาอินตลากที่ขาด สะบั้นเรียบร้อยแล้ว กับตลากรอญอีตลากที่ยัง มีโอกาสที่จะคืนดีกันอยู่นะ เพราะฉะนั้น ฟัลมุตัลละกาต ผู้หญิงที่ถูกหย่าเนี่ยโดย สรุปหรือโดยแบบ คร่าวๆนะ นั้นแบ่งออกเป็น3ประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าอัลมุตัลละกะอัลรอญอียะห์นะ ผู้หญิงที่ถูกหย่าที่ยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอยู่ คำว่ารอญอีมาจากคำว่ารอญาอะยะรญิอู รุญูอัน แปลว่าการกลับ เพราะนั้นมุตัลละกะอัลรอญิอะห์ก็แปลว่าผู้หญิงที่ถูกหย่าที่ยังมีโอกาสกลับมาคืนดีกันอยู่ ซาวาอุน ฮะศละ ตะลากุฮาฟีฮาลิซิฮะติลมุตัลลิกเอามะรอดิไม่ว่าการตะลากนั้น จะเป็นการตะลากหรือว่าการหย่าคำว่าตะลากแปลว่าหย่านะครับเดี๋ยวผมถ้าผมทับศัพท์แล้วพี่น้องก็อย่างงก็แล้วกันครับ ไม่ว่าการตะลากนั้นจะเป็นการตะลาก ในขณะที่ ผู้หย่านะก็คือสามีนั้นน่ะ อยู่ในสภาพสุขภาพอยู่ในสภาพที่มีสุขภาพที่แข็งแรงดีหรือว่าอยู่ในสุขภาพอยู่ในขณะที่หรือหย่าในขณะที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตาม ประเภทที่สอง เรียกว่า อัลมุตัลละกะอัลบาอิน ผู้หญิงที่ถูกหย่าขาดชัดเจน ที่ การหย่านั้น เป็นการหย่าในขณะที่ ผู้เป็นสามีนั้นมีสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ประเภทที่สามเรียกว่ามุตัลละกะอัลบาอินเช่นเดียวกันก็คือการหย่าขาดผู้หญิงที่ถูกหย่าขาด ที่ การหย่าของนางนั้น การหย่านางนั้น เกิดขึ้นในขณะที่ ผู้เป็น สามีนั้นอยู่ใน ความเจ็บป่วย ที่ น่ากลัว ก็คือ เป็นความเจ็บไข้เป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยที่รุนแรง ที่ อาจทำให้เสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันดับแรก อัลมุตัลละกะอัลรอญิอียะห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทบทวนใหม่อีกนิดหนึ่งนะครับก็คือผู้หญิงที่ถูกหย่าเนี่ยก็จะมี3ประเภทนะอันที่หนึ่งก็คืออัลมุตัลละกะอัลรอญิอียะห์ผู้หญิง ที่ถูกหย่าที่มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดี อันที่สองเนี่ยเป็นการหย่าขาดแต่ว่าเป็นการหย่าขาดในขณะที่สามีมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นการหย่าขาดในขณะที่สามีนั้น ป่วย รุนแรง นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะตายได้ทุกเมื่อนะ ทีนี้ไอ้มุตัลละกะอัลรอญิอียะห์ผู้หญิงที่ถูกหย่าแบบมีโอกาส ที่จะคืนดีกันนั้น ผู้หญิงประเภทนี้เนี่ย มีสิทธิ์รับมรดก บิลอิจมะ อย่างเป็นเอกฉันท์ ของบรรดาอุลามะก็คือไม่มีการคีลาฟนะไม่ใช่มัสอะละคีลาฟียะห์ไม่ใช่ประเด็นปัญหาขัดแย้งเลยในหมู่นักวิชาการเป็นมติเป็นเอกฉันท์ เมื่อใดก็ตามที่ ผู้หย่าหรือสามีนั้นตายลง เมื่อนั้น ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ รับมรดกในขณะที่ นางนั้นยัง อยู่ในอิดดะห์อยู่ ก็คือถ้าสามี หย่าด้วยกับการหย่าประเภทนี้เนี่ยนะ แล้วยังไม่หมดอิดดะห์ แล้วสามีเสียชีวิตลงเมื่อนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกเพราะ นางนั้นยังถือว่าเป็นภรรยาของเขาอยู่ แล้วก็นางมีสิทธิ์ ในฐานะ ภรรยาคนหนึ่งตราบใดที่นางยังอยู่ในช่วงของอิดดะห์นะครับ ต่อไปผู้หญิงที่ถูกหย่า ในขณะที่สามีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี อันนี้ก็เป็นอิจมะเช่นเดียวกันมีมติเป็นเอกฉันท์ ของบรรดานักวิชาการว่านางนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดก เพราะความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยานั้นได้ขาดสะบั้นลง เรียบร้อยแล้วแล้วก็โดยไม่มีข้อ กังขา ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือผู้เป็นสามีนั้นจะไม่ถูก อะไรครับจะไม่ถูกกังขานะครับ ในการหย่าเพราะว่าเขาหย่าในขณะที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เช่นเดียวกันในกรณีที่หย่าในขณะที่สามีป่วยแต่เป็นการป่วยไข้ที่ไม่น่ากลัว เช่นเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนนะครับ เป็นเบาหวานความดันซึ่งมันเป็นปกติที่คนอื่นเขาก็มีกันอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ เป็นไขมันอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นความป่วยไข้ที่ไม่น่ากลัว อันนี้ถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับว่า ภรรยานั้นไม่มีสิทธิ์จะรับมรดกคนที่ผู้หญิงที่ถูกหย่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดก ประเภทที่สามก็คือ ผู้หญิงที่ถูกหย่าแบบขาดใน ขณะที่สามีกำลังป่วย แบบร้ายแรงหรือป่วยที่น่ากลัว ตรงนี้เนี่ย มันมีข้อกังขา ในตัวของสามี ว่าในเมื่อเขาอยู่ในสภาพที่ไม่อำนวยแบบนี้แล้วเขาไปหย่าภรรยาของเขา แสดงว่าเขาอาจจะมีเจตนาเนี่ย ที่ ไม่ดีนะ ไอการป่วยที่น่ากลัวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแยกรายละเอียดเลยเนี่ยมันก็อาจจะ เขาแบ่ง เบื้องต้นแบ่งสามแต่จริงๆแล้วพอเขาอธิบายรายละเอียดเนี่ย มันอาจจะแบ่งทั้งหมดเป็นถึง5ชนิดด้วยกัน อันที่หนึ่งเลยก็คือไอ้ตลาดบาอิน ผู้หญิงที่ถูกหย่าขาดในขณะที่ ภาษาสามีนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อันนี้นี่ไม่มีปัญหาเลยนะ เป็นถือว่าเป็นอิจมะนะครับ กับ อันที่สองก็คือ การเจ็บไข้ได้ป่วย เล็กน้อย อันนี้ก็ถือว่า เป็นอิจมาเหมือนกันนะไม่มีปัญหาอย่างเช่นการปวดเจ็บปวดหัวตัวร้อนอะไรพวกนี้ กับ อันที่สามของตลากบาอินเนี่ยครับ ก็คือ หย่าในขณะที่ ป่วยอย่างรุนแรงแล้วก็ เป็นการป่วยที่น่ากลัวแล้วก็ มีโอกาสที่จะตายได้ทุกเมื่อแต่ว่า ผู้หย่านั้น ไม่มีข้อกังขานะครับ ก็คือไม่มีข้อสงสัยในการที่จะ มีเจตนาไม่ดีในการที่จะกีดกัน ภรรยาของตัวเองจากกองมรดก อันนี้เนี่ย ผู้ที่ภรรยาก็จะไม่มีสิทธิ์รับเหมือนกันกับอีกอันนึงเนี่ยนะครับ สามีที่หย่านั้นเนี่ย มีข้อกังขาก็คือดูเหมือนกับว่าจะเจตนาไม่ให้ภรรยามีสิทธิ์รับมรดกในกรณีนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะรับมรดกตราบใดที่นางยัง มิได้สมรสกับชายอื่นหรือไม่ได้มุรตัดดะไม่ได้ออกนอกศาสนา ส่วนหลักฐาน ที่บอกว่าหลักฐานที่บ่งบอกว่า ภรรยาที่ถูกหย่าชนิดที่ตลากบาอิน หย่าขาด แล้วฝ่ายสามีนั้น ถูกกังขานะว่ามีเจตนาไม่ดี ก็คือ การตัดสินของท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ท่านอุสมานบินอัฟฟานนั้นได้ตัดสินให้มอบมรดกให้กับ ภรรยาของอับดุลเราะห์มานบินเอาฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ที่ถูก อับดุลเราะห์มานบินเอาฟหย่าในขณะที่กำลังป่วยจะตาย ซึ่ง การตัดสิน ของท่านอุสมานบินอัฟฟานนี้ เป็นข่าวที่ เลื่องลือแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ซอฮาบะห์แล้วก็ไม่มีใครทัดทานเลยสักคนเดียว การตัดสินของท่านอุสมานนี้จึงเป็นบรรทัดฐานนะครับ เพราะว่า ถือว่าผู้หย่านั้นมีเจตนาที่ ไม่ดี ในเรื่องของมรดก ด้วยเหตุนี้ท่านอุสมานจึง ปฏิบัติแบบตรงกันข้ามกับเจตนารมณ์ ของผู้หย่าก็คือในเมื่อ อับดุลเราะห์มานบินเอาฟมีเจตนาที่จะกีดกันภรรยาจากมรดกของตน ท่านอุสมานก็เลยทำตรงกันข้ามก็เลยให้ ภรรยาของอับดุลเราะห์มานบินเอาฟนั้นได้รับมรดกนี้นะครับ แล้วก็การตัดสินแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นการใช้ได้นะครับทั้งในขณะที่ ภรรยายังอยู่ในอิดดะห์หรือหมดอิดดะห์แล้วก็ตาม วัลลอฮุอาลัมนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าวะยะตะวาระซุซาวจานิบิอักดินนิกาอิซามาตะอะฮัดุมากับลัดดุคูลิวัลคัลวะ แล้วก็สามีภรรยานั้น จะได้รับมรดกซึ่งกันและกันถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิต ก่อนที่จะ ได้ เข้าหอนะ ด้วยซ้ำหรือก่อนที่จะได้อยู่กันตามลำพังด้วยซ้ำเพราะว่าอันนี้เนี่ยเข้าข่ายอายะห์กุรอานที่ว่า วะละกุมนิสฟุมาตะรอกะอัซวาจุกุม ไปจนกระทั่งถึงวะละฮุนนัรรุบุมิมมาตะรักตุมและสำหรับพวกเจ้าจะได้1/2ของสิ่งที่บรรดาภริยาของพวกเจ้าทิ้งไว้และสำหรับพวกนางจะได้1/4จากสิ่งที่พวกเจ้าได้ทิ้งไว้เพราะฉะนั้นคนที่แต่งงานกันปุ๊บแค่ทำอากัดนิกาปุ๊บเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวกันเลยก็ตาม ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่กันตามลำพังก็ตามถือว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเกิดเสียชีวิตระหว่างนั้น อย่างเช่นพอแต่งงานกันปุ๊บอ้าวขับรถกลับบ้าน ระหว่างขับรถกลับบ้าน เกิดประสบอุบัติเหตุแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสียชีวิต อันนี้เนี่ยนะ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยเนี่ยก็ถือว่าอะไรครับเป็นสามีภรรยากันแล้วก็รับมรดก กันได้เลยนะครับ เพราะว่า ถือว่าทั้งคู่นั้นมีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยากันแล้ว แล้วก็ให้นับฮุกกลมต่างๆเหมือนกับเป็นสามีภรรยากัน ได้เลยนะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าอะไรครับ นี่คือฮุกกลมต่างๆของอัลอิสลามซึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นฮุกกลมที่มีแต่ความดีงามและก็มีความจำเริญ นัสอัลุลลอฮ์อัยยุซับบิตนา อะลัยฮิวะยุมีตนาอะลัยฮิขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้พวกเรานั้นยืนหยัดมั่นคงอยู่บนหลักการของพระองค์แล้วก็ขอให้พระองค์นั้นได้เราตาย บนศาสนาที่เที่ยงแท้นี้ของพระองค์วันนี้ก็แค่นี้นะครับเราสรุป ก็จะมีเพียงแค่นี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือใครที่ ยังงงๆตรงไหนเชิญถามได้ครับ